เซปยังพาบุกตลาดไมซ์แดนใต้ เปิดตลาดรวบรวมสินค้าและบริการ ผลิตภัณฑ์ไมซ์ premium product เพื่อให้เป็นทางเลือกแก่ผู้ประกอบการ โดยผู้เข้าร่วมงานนอกจากได้รับประโยชน์ทางธุรกิจแล้ว ยังได้สัมผัสความงดงามของธรรมชาติ และวิถีชุมชนบนเกาะสมุยอีกด้วย ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่าน จาก สิบ เมืองไมซ์ซิตี้ และ สิบ เมืองที่มีศักยภาพ สนับสนุนโดย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน หรือ ทีเซป ส่องหุ้นเด็ดกับ ASL โดยสุเชษฐ์สุขแท้ และช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฏ์ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน และลดผมร่วงเพิ่มผมหนาดูแลหนังศีรษะกับแชมพูจีวาน คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
Zaabnews ทุกข่าวคมจะชัดเจน Zaabnews การเมืองเศรษฐกิจสังคมถ้าผะอืดผะอมก็ต้องมาฟังทางนี้ ข่าวลึกข่าวร้อนข่าวลับเขย่าโขกสับระงับกันเต็มที่ ซี อี โอ ก็ยังมาช่วยชี้แนะและสับเปลี่ยนมาแวะแล้วเราก็ช่วยปลดหนี้การออมการเงินลงทุนแล้วคุณไม่ต้องคอยลุ้นแล้วมาฟังที่นี่ เจ็บป่วยช่วยกันรักษาไม่ว่ากระท่อมกัญชาและดูสง่าราศีระดมดวงดาวโซเชียลวัยเด็กยันเหี่ยวเฟี้ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบครับ ครับก็ อีกสักรอบนะฮะเพื่อนนักลงทุนครับ ผมสุเชษฐ์การนะครับ ASL วันนี้วันที่สามตุลานะครับสองห้าหกแปดนะครับดูงาน research นิดนึงครับว่างาน research ว่าไงบ้าง นะครับงาน research นั้นยังคงแชร์ที่ดัชนีจุดรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับจุดต้าน หนึ่งพันสามร้อย นะครับในแง่ตัวหุ้นฮะ งาน research ออกตัวหุ้นมานะครับตัวแรก ดับเบิลยู เอส เอ นะฮะ ดับเบิลยู เอส เอ นั้นให้จุดรับอยู่ที่ สามบาทห้าสิบ ครับจุดต้าน สามบาทแปดสิบ นะครับตัวต่อไปเป็นพระรามเก้าจุดรับ ยี่สิบสาม บาทครับจุดต้าน ยี่สิบสี่ บาทถึง ยี่สิบห้า บาทครับตัวต่อไปนั้นเป็นหุ้น นะครับคาราบาวจุดรับอยู่ ห้าสิบสาม บาทครับจุดต้านนั้นอยู่ ห้าสิบหกบาทยี่สิบห้า ตังค์ เอ ยู อาร์ เอ ครับจุดรับอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะครับจุดต้าน สิบห้าบาทสามสิบ และตัวสุดท้ายปตทครับ สามสิบสอง บาท นะจุดต้าน สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับนั่นเป็นงาน research นะครับไปดู นอกจากงาน research แล้วเนี่ยนะฮะเรากลับไปดูอันนี้อีกทีฮะ ไปดูตัวตลาดนะฮะว่าตัวตลาดนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือตัวตลาดนะที่เกิดขึ้นและ real time นะที่เกิดขึ้นและ real time ณตอนนี้เลยอ่ะไปไหนเลยฮะเดี๋ยวผมขอดูขออนุญาตนะฮะเอ่อเอาใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะเอ่อ โอเคนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับไปดูงานตลาดนิดหนึ่งครับอืม เอาตัวนี้แล้วกันนะครับลองดู ที่ขึ้นมา โอเคครับผมขออนุญาต ปรับในตอนนี้เลยนะครับ ที ยู ที สอง อืม โอเคครับ เอ่อไปดูงานเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นงานตลาดก่อนนะครับว่างานตลาดนั้นจะเป็น ขณะนี้ตลาดเนี่ยเป็นลักษณะของการแกว่งนะครับเป็นลักษณะของการแกว่งในทิศทางที่ ที่ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ตลาดนั้นจะเป็นลักษณะของการ เอ่อขณะนี้เนี่ยในแง่ของตัวเส้นเด็กเนี่ยไปยืนอยู่ที่ระดับหนึ่งสองแปดแปดนะครับหนึ่งสองแปดแปด หนึ่งสองแปดแปด เอ่อเพราะฉะนั้นไปดูตัวนี้กันฮะไปดูตัวของกราฟกันนะว่ากราฟนั้น จะบ่งบอกว่าว่าอย่างไรบ้างนะครับในแง่ของตัวกราฟแล้วก็กราฟในแง่ของตัวหุ้นเป็นยังไงเพื่อเราจะได้ไปรองรับ กับตัวตลาดได้นะครับ อ่าฮะมาแล้วตัวแรกเลยนะฮะอ่าปริมาณการซื้อขายตัวแรกคือ True ที อาร์ ยู อี นะฮะวันนี้ T True มา อ่า True นั้นมีแนวต้านขยับขึ้นมาแล้วนะฮะเพราะนั้นแนวต้าน สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ไปถึง สิบสอง บาทมีโอกาสความเป็นไปได้สูงสโลโตห้าสิบแปด ถ้าเอาได้ดังใจเลยนะเคาะฮะเคาะสิบเอ็ดบาทเนี่ยเคาะนะฮะแล้วก็ไปขายที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นะฮะลองดูครับตัวที่สองคือ เค ที บี นะครับ เค ที บี นะ เค ที บี อยู่ที่ระดับเอ่อยี่สิบห้าบาท นะตอนนี้อยู่ยี่สิบห้าบาทนะครับและยี่สิบห้าบาทเนี่ยขึ้นมายี่สิบตังค์แนวต้านอยู่ยี่สิบห้าบาทห้าสิบตังค์ครับน้อยละนะครับแต่ก็โอเคฮะยังถือไปได้ slow sto ต่ำมากสามสิบนะถือต่อฮะแล้วก็ซื้อเพิ่มได้นะเดลต้าครับเดลต้านะครับเดลต้า นะหุ้นเดลต้าขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทสูงแล้วฮะหกเก้า นะไอไอไอหกเก้าคือ slow sto นะฮะวันนั้นแพงแล้วที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วางขายนะครับวางขายแล้วอยากไปซื้อใหม่ไปต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่อยไปซื้ออีกทีหนึ่งนะ พี ที ที จี ซี เราเคยเราเคยคุยกันเรื่อง พี ที จี ซี นานแล้วนะว่ามันไม่มันไม่จริง นะแล้วก็ถ้ามันหลุดยี่สิบสี่บาทห้าสิบตังค์แต่ไม่หลุดนะฮะเพราะว่า slow sto มันอยู่ในระดับสิบ นะมันคงจะไปหลุดก็ไปยืนอยู่แค่ประมาณสักยี่สิบสามบาทนะแล้วค่อยไปซื้อตรงนั้นแล้วกัน นะยี่สิบสามบาทอย่าไป คือบางบางที่ออกออกงาน research แล้วก็ไล่ราคาหุ้นแล้วนักลงทุนก็ไปติดนะไปติดแล้วก็เขาก็ขายกันลงมา จำไว้อย่างหนึ่งครับเพื่อนนักลงทุนถ้าเป็นปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยเอาหุ้นแรกก่อน ทูปัจจัยพื้นฐานเป็นไงมันมีแค่สองค่ายนะค่ายของ Advance ค่ายของ True ยังไงไงมันก็ไปได้ Delta ปัจจัยพื้นฐานมันคืออะไรมันคือ Nvidia มันคือ เอ ไอ ฮะตอนเนี้ยเอา เอ ไอ มาทำรูปเอา เอ ไอ มาทำอะไรต่างๆแล้วเยอะแยะไอ้ตัวชิปเนี่ยสำคัญนะเพราะนั้นไอ้ตัว Delta มันก็มันขายเกี่ยวข้องกับชิปฮะมันก็โอเคเพราะนั้น fundamental มันใช้ได้ กรุงกรุงไทยแบงก์มันเป็นแบงก์รัฐนะฮะขนาดเดียวกันเนี่ยในอีกสี่เดือนข้างหน้าจะมีการเลือกตั้งใหม่ยังไงไงภาครัฐก็ยังต้องพึ่งแบงก์กรุงไทยอยู่คนละครึ่งหรือมาตรการต่างๆที่ภาครัฐเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ตัวกรุงไทยได้รับผลพวงมากขึ้นโอเคนี่คือปัจจัยพื้นฐานทั้งสามตัวปัจจัยพื้นฐานดีหมดฮะแต่ พี ที จี ซี เนี่ยปัจจัยพื้นฐานมันดีต่อเมื่อ ต่อเมื่อเศรษฐกิจมันมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นตราบใดที่เศรษฐกิจยังไม่ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเหนื่อยฮะ ยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในไม่ว่าจะเป็น พี ที จี ซี ไอ วี แอล หรือ ไอ อาร์ พี ซี หรือปูนใหญ่ที่มีปิโตรเคมอยู่เนี่ยนะฮะมันจะถูกผลกระทบกับตัวปิโตรเคม ให้หลีกเลี่ยงและมัดระวังขายอย่าไปอย่าไปไล่ตามเขาฮะเอ่อตามเขาเขาเขาใช้ข้ออ้างอย่างเดียวว่าบางโบกใช้ข้ออ้างอย่างหนึ่งฮะว่าทางจีนนั้นจะออกปิโตรเคมมาค่อนข้างดี เนื่องจากจีนประเทศใหญ่ปิโตรเคมต้องใช้เยอะ เอ่อมันก็จริงฮะแต่มันไม่ใช่ถึงตอนนี้ปิโตรเคมมัน จีนเขาทำได้อยู่แล้วนะครับไอ้ปิโตรเคมมันมันยังไม่อะไรเท่าไหร่ เอ โอ ที ครับต่อไปครับ เอ โอ ที เราไปพูดถึง เอ โอ ที กันดีกว่าสี่สิบสองบาทโอ้โหเทนขึ้นแต่โอสโลโตเก้าสิบละ ต้องระมัดระวังนะสี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์เนี่ยนะครับถ้าตีด้วย trend line เนี่ยนะขออนุญาตตี trend line เป็นแนวขวางนิดนึงนะฮะแนวขวางเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยฮะนะฮะเห็นไหมฮะมันมันเต็มของมันไปเกือบทุกจุดแล้วสี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะฮะ จริงๆแล้วผมอยากให้ผ่านสี่สิบสองบาทห้าสิบแปดไปที่สี่สิบห้าบาทไหนดู week หน่อยนะฮะเราเก็บตรงนี้ไว้แล้วไปดู week กัน เนี่ยฮะถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยมันถึงจะไปห้าสิบบาทมันถึงจะไปห้าสิบห้าบาทหกสิบบาทได้นะฮะแต่ตอนนี้มันตรงนี้มันเต็มนะฮะระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะอยากซื้อเหรอไม่ไม่รู้ว่ามันมีการอ่อนตัววันก่อนยังเห็นสามสิบแปดบาทสามสิบเก้าอยู่เลยนะฮะทูทูโบอะไรนะ เทอร์โบ ทูโบละเทอร์โบฮะเทอร์โบนะฮะราคาหุ้นเอาเอาเป็น day ฮะเอาเป็น day นะฮะราคาหุ้นเป็นระดับ อ่าลงมาเล่นบาทเก้าสิบก็ คนที่มีหุ้นที่เขาได้ underwrite มานะเขาคงขายแล้วมายืนที่ระดับราคาตอนที่สร้างฐานนะฮะ เทอร์โบเป็น leasing นะ leasing ที่ระดับราคาบาทเก้าสิบห้าสตางค์การแข่งขันนะฮะก็มันก็มันก็มีการแข่งขันนะราคาหุ้นแค่บาทเดียวมันมีคนเล่นเยอะฮะแต่การแข่งขันจะไปสู้ เอ่อ เอ็ม ที ซี จะไปกู้บริษัทใหญ่ๆได้ไหมก็คงอาจจะได้ฮะแต่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับจะเหนื่อยหน่อยใครเล่นก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาระยะสั้นๆมันจบไปแล้วฮะนะ ไอ วี แอล นะเนี่ยฮะเป็นลักษณะอ่อนตัวและ ไอ วี แอล ลงไปรอบนี้เนี่ยถ้าลงไปจุดรับที่สำคัญของเขาเนี่ยจะยืนอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบบาทหรือต่ำกว่ายี่สิบบาทคือสิบแปดบาท นะครับ ไอ วี แอล นะครับ ซี พี เอฟ อ่าน่าสนใจฮะอันนี้ ซี พี เอฟ เนื่องจากอ่าขึ้นมายี่สิบ ยี่สิบสองบาทแปดสิบละนะถ้าทะลุผ่านยี่สิบสามบาทขึ้นไปได้จะไปถึงระดับยี่สิบสี่บาทนะฮะก็น่าสนใจมากน่าสนใจมากนะครับสำหรับตัว ตัว ตัวอะไรฮะตัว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  ซี พี เอฟ โอเคตัวสุดท้ายนะฮะ ที ที บี นะครับ ที ที บี อ่า ที ที บี ขณะนี้บาทเก้าสิบครับแนวต้านอยู่ที่ระดับบาทเก้าสิบห้าฮะบาทเก้าสิบห้านะไม่เกินสองบาทนะฮะบาทเก้าสิบห้า สองบาทมันมีเคยมีราคาเกิดขึ้น Intrinsic Value น่าจะไปได้แต่จะเหนื่อยนะฮะบาทเก้าสิบห้าคงจะได้เห็นครับโอเคครับคุณจอมาละผมคืนหน้าจอให้คุณจอแล้วกันโอเคครับคุณจอครับเชิญ จอสวัสดีครับเชิญ
ครับ สวัสดีครับ ครับมาดูรายการวันนี้นะครับ
อืม
จะเห็นนะครับว่ามาดูหน้าจอก่อนนะครับเดี๋ยวแชร์หน้าจอเลยนะครับ สภาพหลักตอนนี้ต้องบอกนะครับตั้งแต่เองตอนนี้เช้าๆบวกบวกลบๆนะครับมันมีบางช่วงเราลบตอนนี้เราบวกละตอนนี้บวกที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จุดนะครับจุดต่ำสุดของวันนี้เราจะเห็นนะครับว่าลงไปต่ำสุดเนี่ยเรามีจุดต่ำสุดวันนี้ หนึ่งสองแปดหก นะครับตอนนี้ที่ หนึ่งสองแปดเก้า นะครับตอนนี้ก็บวกก็ลดลงมานิดนึงละเหลือบวกจุดเก้าเจ็ดจุดโดยประมาณนะครับดาวโจนส์เช้านี้บวกกันเจ็ดสิบแปดจุดดาวโจนส์ฟิวเจอร์บวกกันหกสิบเอ็ดจุดส่วนตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่อยู่แดนบวกนะครับมีทั้งหมดทั้งลบแต่ส่วนใหญ่แดนบวกกันนะครับแต่เมื่อวานนี้ทิศทางของการซื้อของนักลงทุนแต่ละกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มหนึ่งเช่นต่างชาติกองทุนเนี่ยไม่ได้มีทิศทางชัดเจนนะครับเมื่อวานทั้งสองตัวเนี่ยซื้อของสุทธิการต่างชาติกองทุนขายที่กันร้อยกว่าล้านทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อนะครับว่าเราก็ทราบดีว่าทิศทางของตลาดหุ้นไทยของเราส่วนใหญ่จะชี้นำด้วยต่างชาติหรือไม่ก็กองทุนนี่แหละจะเป็นตัวชี้นำว่าจะเอาขึ้นหรือเอาลงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับก่อนจะไปตรงนั้นนะครับเรามาดูภาพของตัวตลาดหุ้นโดยรวมนะครับ นะครับตลาดหุ้นโดยรวมจะเห็นนะครับว่าตัวดาวโจนส์ไม่มีปัญหานะครับเป็นภาพทรงของขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับพักเสร็จแล้วขึ้นพักเสร็จแล้วขึ้นตอนนี้ก็เรื่องเดียวว่าดาวโจนส์รอบล่าสุดเนี่ยที่เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยหลังจากพักตัวแล้วเนี่ยรอบนี้จะชนะยอดเดิมได้ไหมคือประมาณ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่าๆจะผ่านได้ไหมแต่ตอนนี้ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย กว่าๆนะครับส่วนของที่เองต้องบอกนะครับว่าก็เป็นภาพการเด้งคล้ายๆดาวโจนส์กันหลังจากที่เคยพักตัวมาตั้งแต่ห้าวันสิบวันนะครับและตอนนี้กลับยืนเหนือค่าเฉลี่ยทุกเส้นได้อีกครั้งคล้ายดาวโจนส์เลยตอนนี้เหลืออย่างเดียวว่าจะชนะยอดเดิมได้หรือเปล่านะครับจากตอนที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย กว่าๆนะครับและตัวยอดของตัวนิกเกอิเองเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย กว่านะครับตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าใกล้ยอดเดิมแล้วจะผ่านไม่ผ่านนะครับแต่ตัวที่เขาเรียกว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะเด่นมากเลยนะครับจากการที่เป็นขาลงก็คือเยอรมันครับเยอรมันเนี่ยบทจะฟื้นเนี่ยนะครับก็ฟื้นได้เร็วเลยนะครับเมื่อวานขึ้นแรงวันนี้กระโดดเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนี้สองวันก่อนหน้านี้เป็นแท่งเขียวนะครับเมื่อวานนี้ก็พูดง่ายว่ากระโดดแกะขึ้นมาเลยนะครับ เอ็ม ซี เมื่อวานนี้เนี่ยเหนือศูนย์วันแรกนะครับแต่ก็ตามก็เริ่มมีสถานการณ์ overbought ระยะสั้นของ Stochastic ห้าวันแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเยอรมันเนี่ยจะมีการพักเลยไหมหรือจะขึ้นต่อบอสสักพักแล้วก็ย่อเพราะ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ overbought นะครับสำหรับตัวเยอรมันจะมาฟื้นกลับขึ้นละนะ มาดูตัวนะครับตัวของฝั่งจีนบ้างฝั่งจีนถ้ามาดูจะเห็นนะครับว่าถ้าเป็นฝั่งของตัวเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเองเนี่ยยังเป็นภาพของการปิดอยู่นะครับตลาดยังปิดอยู่นะครับยังไม่เปิดนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตยังปิดอยู่นะครับถ้าเรามาดูตัวของ ตัวของตัวฮั่งเส็งนะครับจะเห็นเลยว่าฮั่งเส็งเองเนี่ยจะเป็นภาพของการที่ว่า ขึ้นชนะยอดเดิมเสร็จแล้วก็มีระหว่างทางขึ้นนะครับก็เป็นการพักตัววันนี้ย่อในแง่ของการที่ขึ้นชนะเดิมเสร็จแล้วมีการพักตัวขึ้นอยู่ เอ็ม ซี คงเหนือศูนย์ซึ่งเงานะครับคงน่าจะเป็นภาพการพักตัวชั่วคราวขึ้นมากกว่านะครับส่วนตัวของไต้หวันเองจะเป็นภาพที่เก่งกว่านะครับเพราะว่ามีสถานการณ์ที่ขึ้นชนะยอดเดิมอยู่แล้ววันนี้ยังคงทรงภาพได้ดีไปแท่งเขียวขึ้นมาก็คือยังมีราคาล่าสุดเนี่ยสูงราคาเปิดนะครับ ทั้งสามตลาดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นกันหมดเพียงแต่ว่าตัวเซ็งคอมโพสิตเนี่ยที่ปิดตลาดไปหลายวันเนี่ยก็เลยยังรออยู่ว่าเปิดแล้วจะเป็นไงแต่ตัวของห่างเซ็งและตัวของไต้หวันเนี่ยเป็นขาขึ้นกันหมดนะครับ มาดูชุดตลาดหุ้นไทยมาครับ ว่าตลาดประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นยังไงนะครับเริ่มจากฟิลิปปินส์ก่อนฟิลิปปินส์ยังเป็นภาพของขาลงที่ยังมีภาพที่อาจเป็นการเด้งสั้น rebound แบบเดิมนะครับเพราะเดิมทีเป็นขาลงมาตลอดเป็นเดือนๆแล้วและตอนนี้ก็พยายามจะตีกลับอีกครั้งนะครับรอบนี้จะไปได้ไกลหรือเปล่าไม่รู้เพราะคราวหน้าครั้งที่แล้วเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยพ้นค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันยี่สิบวันก็จริงแต่สุดท้ายไปตายตอนระดับเจ็ดสิบห้าวันแล้วก็กลับมาเป็นขาลงอีกครั้งนะครับรอบนี้การเด้งที่เห็นมาเด้งมาสามวันต้องมาลุ้นละฟิลิปปินส์เขาจะสามารถฟื้นเป็นขาขึ้นจริงไหมอย่างน้อยสุดก็ต้องผ่านหกหนึ่งห้าศูนย์นะครับหรือถ้าเก่งกว่านั้นก็ต้องผ่านแนวต้านเจ็ดสิบห้าวันผ่านไปหาระดับ หกพันสามร้อย หกสามห้าศูนย์ ให้ได้มันถึงจะเป็นการฟื้นตัวเข้ามาชัดนะครับส่วนอินโดเองในภาพหลักเนี่ยเห็นเลยครับว่าในช่วงที่กว่านี้เขา sideway นะครับ sideway ทรงๆอยู่ค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันแต่เป็นภาพขาขึ้นอยู่เสียงเหนือศูนย์นะครับแต่ภาพที่เราเห็นอันนึงคือเห็นภาพ divergence คือยอดราคาสูงขึ้นยอดซีเตี้ยลงยอดอาศัยเตี้ยลงนะครับก็เป็นภาพเตือนให้ระวังเหมือนกันเพราะ divergence แบบนี้คือเตือนว่าระวังนะอาจจะปรับตัวแบบไม่สูงก็ลงได้ง่ายแต่ก็ตามเนี่ยตราบใดยังไม่หลุดค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันเนี่ยก็คงยังมีผ่านยี่สิบห้าวันที่ประมาณเจ็ดเก้าสี่สี่นะครับแต่ล่าสุดของตัว อินโดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะครับส่วนเส้นเด็กเองนะครับหลังจากที่ทำให้เราเขาเรียกลุ้นตัวโก่งกันว่าจะหลุดหรือเปล่าหนึ่งสองแปดเจ็ดไอ้หนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์จะหลุดไหมแต่สุดท้ายไม่หลุดนะครับก็ลงมาใกล้ๆกับหนึ่งสองเจ็ดศูนย์เนี่ยเป็นปริ่มแย่งสองเจ็ดศูนย์แล้วก็เด้งนะครับทำอย่างนี้สองรอบในรอบที่หนึ่งก็ทิ้งแล้วรอบที่สองก็เพิ่งเกิดเมื่อสักสองสามวันที่แล้วสี่สามวันที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้กลับขึ้นมาอยู่ในเส้นได้อีกครั้งตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อว่ามันจะใช้เวต่อสักพักหรือว่าจะเลือกข้างเลยจะแบบนี้หรือเปล่าตอนนี้ถ้าดูกรอบล่างเลยเห็นกรอบล่างก็อยู่ประมาณแถวใกล้หนึ่งสองเจ็ดศูนย์โดยประมาณนะครับกรอบบนเราก็เห็นอยู่มาใกล้พันสามแล้วกันตีว่าพันสามแล้วกันถ้ามันจะขึ้นไปชัดๆเนี่ยต้องพ้นพันสามแล้วยืนให้ได้อันนั้นถือว่าชัดละชัด sideway เลือกขึ้นนะครับถ้ายังไม่พ้นพันสามเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างภาพของการ sideway อยู่แถวนี้ก็ได้อยู่แถวไม่เกินพันสามสูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุดไปอยู่ใกล้กับหนึ่งสองเจ็ดศูนย์โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าดู เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเห็นเลยว่าถ้าขึ้นจริงเนี่ยจะไปกันต่อ จี เอ็ม ซี เนี่ยที่ตอนนี้อยู่ใต้เหนือศูนย์ได้ใต้สัญญาณเนี่ย เอ็ม ซี ต้องตัดเหนือสัญญาณมาใหม่ครับมันจะเป็นสัญญาณของการที่ว่าเอาละฉันจะเดินหน้าขาขึ้นต่อไปอย่างชัดเจนแล้วนะครับ มาดูชุดของ ในแง่ของตัวต่างชาติและกองทุนบ้างต่างชาติและกองทุนจะเห็นนะครับทั้งสองตัวเนี่ยเหมือนกันเลยว่าช่วงสั้นๆเนี่ยแรงซื้อก็จะแผ่วนะครับเพราะภาพจะเห็นเลยครับว่าเป็นภาพที่มีการซื้อสับขายทั้งคู่แต่ก็ตามเนี่ยแนวโน้มหลักเนี่ยทิ่มหัวลงทั้งคู่เลยนั่นย่อมแสดงว่าแรงซื้อแรงซื้อของต่างชาติและกองทุนตอนนี้ช่วงน่าจะแผ่วแล้วทำให้การขึ้นต่อเนื่องข้างบนเนี่ยคงต้องรอแหละครับว่า ต่างชาติหรือกองทุนไทยจะกลับมาซื้อไม้หนักๆต่อเนื่องอีกถ้ามีต่างชาติกองทุนกลับมาซื้อไม้หนักๆนะครับซื้อที่เป็นหลักพันล้านต่อเนื่องด้วย ถึงจะมีโอกาสที่ทำให้เซ็ตของเราไปทะลุพันสามแล้วไปต่อข้างบนได้นะครับแต่ถ้าต่างชาติและกองทุนยังยังไม่กลับมาซื้อไม้หนักๆเนี่ยโอกาสที่เซ็ตจะไปพ้นพันสามเนี่ยก็ต้องเฝ้าต่อไปนะครับแต่แง่นะครับในแง่ในแง่ลบที่เราเคยพูดกันไว้หรือกังวลกันไว้คือถ้ามันไม่ไม่ซื้อแล้วขายไม้หนักๆอันตรายเพราะว่าขายขายไม้หนักไม่ว่าต่างชาติหรือกองทุนก็ตามถ้าขายไม้หนักๆมากๆเนี่ยอาจจะกดดันเซ็ตย่อซึ่งอย่างที่บอกจุดสำคัญของการย่อตัวที่เราต้องลุ้นกันตลอดเวลาคือหนึ่งสองเจ็ดศูนย์จะหลุดไหมถ้าปิดใต้หนึ่งสองเจ็ดศูนย์เยอะอันนั้น มีโอกาสสูงนะครับที่เซ็ตอาจจะพลิกเป็นขาลงให้เราเห็นได้เลยนะครับ ส่วนตัวค่าเงินบาทเองค่าเงินบาทเองถ้ามาดูจะเห็นนะครับว่าถ้าดูค่าเงินบาทกันอ่ะ ค่าเงินบาทเนี่ยเราดูค่าเงินบาทกันค่าเงินบาทนะครับเรามาดูตัวอ่าดูค่าเงินบาทเทียบกับนี่เลยกันไหนๆก็ไหนๆละดูค่าเงินบาทเทียบกับตัวของน้ำมัน ค่าบาทเทียบกับเซ็ตพูดผิดนะครับค่าบาทเทียบกับเซ็ตนะครับเราเทียบกับต่างชาติจะเห็นนะครับว่าค่าบาทเองเนี่ยแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเปลี่ยนในน้ำหนักเป็นอ่อนค่าไปแล้วนะครับก็ตรงกับภาวะของต่างชาติที่ขายมากกว่าซื้อแต่ค่าบาทช่วงนี้อ่อนค่าชัดเจนแล้วก็อ่อนค่าจนสี่ขึ้นมาเหนือศูนย์มาแล้วสี่วันนะครับแล้วขึ้นมาเหนือค่าเฉลี่ยทั้งสิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าวันแล้วด้วยตรงนี้ทำให้ต้องกังวลแล้วครับเพราะค่าบาทพอเป็นน้ำหนักเป็นอ่อนค่าแล้วเนี่ยก็ต้องมาลุ้นว่าที่จะอ่อนค่าไปไกลไหมถ้าอ่อนค่าไปไกลหรือไปลึกเนี่ยเพศอ่อนค่าตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่สี่ ถ้าอ่อนค่าเกิน สามสิบสองจุดหก นะครับนั่นหมายความว่าความเสี่ยงการอ่อนค่าถึง สามสิบสาม จะมาเลยแน่ละครับการอ่อนค่าจากแต่ปัจจุบันที่ สามสิบสองจุดสี่สี่ แล้วเกิดทะลุถึง สามสิบสาม เนี่ยมันมีผลว่าอาจจะทำให้เซ็ตของเราที่เห็นอยู่ตรงนี้ เกิดอาการย่อได้ง่ายเลยถ้าถูกกดดันจากค่าบาทที่ยังเดินหน้าอ่อนค่าต่อนะครับ ส่วนตัวของน้ำมันนะครับถ้ามาดูตัวน้ำมันน้ำมันเบรนท์เนี่ยในช่วงนี้ต้องระวังนะครับต้องระวังระวังอะไรครับ มันหลุดกรอบสำคัญครับน้ำมันเบรนท์ตอนนี้หลุดกรอบล่างที่เป็นกรอบสำคัญไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ากรอบล่างเราเคยบอกว่าแถวๆหกสิบห้านะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะสุดท้ายวันนี้หลุดไปแล้วครับหลุดไปที่ หกสิบสี่จุดสี่หนึ่ง จริงๆหลุดแต่เมื่อวานแหละวันนี้มีเด้งนิดหนึ่งจากที่ผ่อนวานนะครับแต่ก็ตามก็เป็นภาพของการทำนิวโลต่ำกว่าฐานเดิมชัดเจนนะครับแต่ถ้าดูกราฟระดับวีคเองก็เป็นภาพของการปริ่มๆค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวีคอยู่ว่าจะจะลงอ่าไม่ใช่โทษทีพูดผิดถ้าดูในแง่ของกลุ่มพลังงานโทษทีนะครับเราดูในซ้ายมือเป็นน้ำมันเบรนท์ตรงกลางกลุ่มพลังงานเห็นว่ากลุ่มพลังงานก็มีการย่อตัวคล้ายกับน้ำมันเบรนท์ที่มีการปรับลงก็แสดงว่าการที่น้ำมันเบรนท์เนี่ยหลุดแนวรับสองพันหกสิบ ด้วยซึ่งถ้ามาดูเป็นตัวตัวแทนของหุ้นกลุ่มน้ำมันในตัวชุดของพลังงานอาจจะอยู่ที่ตัวของปตท.สผ.ก็ได้นะครับก็เห็นว่ามีการปรับตัวแต่พอพอพยายามจะต่อสู้กับแนวรับ อยู่ว่าจะรับอยู่ไหมตรงรับค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับดูจุดต่ำสุดนี้ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามครับแนวรับก็อยู่ใกล้กับหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่โดยประมาณตอนนี้อยู่แนวรับพอดีเลยนะครับ จากน้ำมันแล้วนะครับมาดูชุดของทองคำบ้างครับทองคำเราก็มาดูเทียบกับ ยู เอส Index นะครับก็จะเห็นนะครับว่า ยู เอส ยู เอส Index เนี่ยยังมีแนวโน้มใหญ่เนี่ยนะครับเป็นภาพของการทิ่มหัวลงหรืออ่อนค่าอยู่นะครับแล้วก็ตัวทองเนี่ยก็เป็นภาพของการที่ค่อนข้างจะขึ้นเร็วและชันเร็วและชัน กว่าการที่ ยู เอส Index อ่อนค่าด้วยซ้ำเลยนะครับแล้วก็มีสามอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือว่าตั้งแต่การขึ้นมาตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาเนี่ยขึ้นค่อนข้างจะเร็วและชันมากนะครับการพักตัวระหว่างทางขึ้นเนี่ยถือว่าพักตัวค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่าจากการพักตัวเนี่ยบางทีก็พักตัวน้อยมากลงมาใกล้ค่าเฉลี่ยห้าวันก็ขึ้นแล้วหรือมากสุดที่เห็นครั้งเดียวที่เคยเกิดขึ้นคือลงมาใกล้น้ำค่าเฉลี่ยสิบวันแล้วตีกลับนะครับคือภาพแบบนี้เราจะเห็นอยู่บ่อยครั้งเลยเป็นการพักตัวสั้นๆแล้วก็ปรับขึ้นใหม่ๆนะครับรอบล่าสุดเราเห็นว่าสองวันนี้เป็นการชะลอตัวพักตัวอยู่แต่ลงยังไม่ถึงค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับลงมาค่าเฉลี่ยห้าวันและทำท่าจะขึ้นต่อข้างบนตอนนี้ก็รับสำคัญคือยอดเดิมคือประมาณ สามพันเก้าร้อย นั่นเองและแน่แหละครับแนวรับสำคัญที่ต้องอย่าหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันคือ สามพันแปดร้อย นะครับห้ามหลุด สามพันแปดร้อย นะครับถ้าไปใต้ สามพันแปดร้อย เมื่อไหร่เนี่ย มันมีความเสี่ยงทันทีว่าเฮ้ยจากตอนนี้อยู่ สามแปดสี่สี่ เนี่ยถ้าย่อลงมาเจอรับสิบวันแล้วไม่ยอมเด้งเกิดหลุด สามพันแปดร้อย ลงมาเมื่อไหร่ความเสี่ยงของการย่อลงมาต่อถึงรับ ยี่สิบห้า วันแถว สามพันเจ็ดร้อย อาจเกิดขึ้นได้นะครับแต่ในแง่ทองไทยเองเนี่ยภาพปัจจุบันนี้ก็ย่อตัวคล้ายๆกับตัวของ Spot Gold เหมือนกันนะครับตอนนี้ในภาพของกราฟของเราเนี่ยเป็นภาพของทองแท่งนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าๆโดยประมาณนะครับก็เป็นภาพที่ยังย่อตัวแต่ยืนเหนือค่าเฉลี่ยทุกเส้นคล้ายกับ Spot Gold ที่ยังเป็นภาพของขาขึ้นเหมือนกันนะครับ Bitcoin นะครับ Bitcoin Bitcoin ถ้ามาดูจะเห็นนะครับ Bitcoin ในแง่ Bitcoin เองจะเห็นนะครับ Bitcoin เองในช่วงนี้เป็นการฟื้นตัวนะครับหลังที่มันมีสถานการณ์ที่ย่อตัวลงมานะครับแล้วจากนั้นก็มีการสร้างฐาน W ตอนนี้กลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยเส้นอีกครั้งแล้วก็ชนะยอดของตัว W เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรื่องเดียวว่า Bitcoin Future รอบนี้จะผ่านยอดใกล้ๆ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ได้ไหมแต่ตอนนี้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆโดยประมาณนะครับแต่ก็ตามแรงเชียร์ที่อาจจะทำให้ Bitcoin ไปต่อได้คือตัว NASDAQ ครับ NASDAQ ยังเป็นขึ้นตลอดเพราะตัว Bitcoin กับ NASDAQ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วชอบวิ่งแนวโน้มไปทางกันเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่รอบล่าสุดจริงแล้วที่ Bitcoin ย่อลงมา NASDAQ ไม่ไม่ได้ย่อลงเท่าไหร่เลยแค่ปรับตัวเล็กน้อยแล้วขึ้นต่อแต่ Bitcoin ตัวลงค่อนข้างจะแกว่งเยอะลงมาเยอะกว่าแต่ก็ตามตอนนี้ก็ถือว่าฟื้นตัวละเหลือเดียวว่าจะเก่งขนาดชนะยอดเก่าไหวหรือเปล่านะครับ มาดูนิดนึงนะครับมาดูตัวกลุ่มนิดนึงแล้วตัวหุ้นได้สักตัวหนึ่งตัวกลุ่มวันนี้จะเห็นนะครับว่าวันนี้กลุ่มอุตสาหกรรมส่วนใหญ่อยู่แดนลบนะครับแต่ก็ตามตัวที่ค้ำช่วยค้ำตลาดอยู่ก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นตัวช่วยค้ำยันตลาดอยู่แล้วก็หนีไม่พ้นเลยถ้ามาดูตัวหุ้นเนี่ยก็น่าจะน่าจะมี Data Delta เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งใช่เลยครับ Delta อันดับหนึ่งนะครับแต่ช่วยค้ำยันตลาดนะครับ เรามาดูตัวที่สองคือ เอ โอ ที เนี่ยว่า Delta ชัดเจนไหมขึ้นชัด เอ โอ ที เนี่ยก็ชัดเหมือนกันก็ให้เป็นตัวที่หนุนตลาดได้ดีเพราะตอนนี้ยืนเหนือค่าเฉลี่ยทั้ง สิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า วัน สองร้อย วันเรียบร้อยแต่ช่วงสั้น เอ โอ ที Overbought นะครับ Overbought ทั้ง อาร์ เอส ไอ Stochastic เลยทำให้เราว่าสั้นระวังนิดนึงนะครับว่าอาจจะเสี่ยงย่อตัวได้ง่ายนะครับสำหรับตัวของ เอ โอ ที เอาครับหมดเวลาแล้วครับท่าน
โอเคครับอ่าเจอกันสัปดาห์หน้าคุณจออ่าเพื่อนนักลงทุนครับที่ฟังรายการอยู่อย่าลืมนะครับวันที่สิบสอง
ครับ
นะครับเป็นงานของท่านอาจารย์ครูบา วัดศรีดอนมูลเชียงใหม่นะครับท่านทำกฐินนะครับก็เรียนเชิญนะใครว่างเลยไปเจอกันที่นู่นครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่องหุ้นเด็ดกับ ASL โดยสุเชษฐ์สุขแท้และช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฏ์
ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกากับทิตารีสายสว่างค่ะ จังหวัดสุโขทัยเผชิญปัญหาน้ำยมล้นตลิ่งทะลักกลางเมือง หลังจากมวลน้ำจากจังหวัดแพร่ไหลลงมาสมทบ ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนล้นพนังกั้นน้ำริมตลิ่ง ทะลักเข้าท่วมฉับพลันในสี่ชุมชนสำคัญ สักครู่มาติดตามค่ะ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
ชอบมาชอบมาเบนเน็ตใช้ดีแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมาผิวสวยเต็มสิบอย่างเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบ
สบู่เบนเน็ตให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ชอบมาก
<coughs> แบบนี้ต้องกุมกิ๊กพังกำกิ๊กพุงกุมพริกกำกำกิ๊กเพียงถูกแล้วกำกิ๊กเพียงจำชื่อไว้ช่วยคุณได้ยาอมกล่องเหลืองช่วยทำให้ชุ่มคอต้องยาอมกำกิ๊กเพียง
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
ชอบมาชอบมาเบนเน็ตใช้ดีแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่